สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเรา Step Tutor กับบทวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกเจาะทะลวง ล้วงถึงไส้ติ่ง
ก่อนอื่นเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้พวกเรา Step Tutor ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับเราเพื่อแลกเปลี่ยนทัศนฟุตบอล ทักเข้ามาคุยได้ที่เพจ Facebook Step Tutor หรือ Line @StepTutor ได้เลยครับ
สำหรับเมื่อวานครับก็เข้ากันไปฮะเขากลับมาแล้วครับคนคนนี้ มาดูคู่ฟุตบอลที่น่าสนใจนี้กันเลยครับ
คู่แรกของเราครับอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเตะเวลา 23:30 น.ระหว่างเวสต์แฮมพบกับเชลซี คู่นี้ครับแย่งอันดับ 4 กันโดยตรงครับ คะแนนเท่ากัน แข่งเท่ากัน แต่ประตูได้เสียเชลซีดีกว่าครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมฮะนัดล่าสุดเป็นการแพ้กับนิวคาสเซิลมา 3-2 แต่ก็พลาดท่าโดนใบแดงตั้งแต่ต้นเกมครับ แม้ตัวจะน้อยกว่า แต่ก็สู้ได้อย่างสนุกฮะ ขณะที่ทีมเยือนอย่างเชลซี ฟอร์มฝืดมาในนัดล่าสุดครับ โดยการเสมอไบรตันที่เหลือ 10 คนมา 0-0 นัดล่าสุดสะดุดมาทั้งคู่ครับสูสีกันครับฟอร์ม มีโอกาสที่จะออกเสมอสูง เพราะฉะนั้นครับ ผมจึงขอฟันธงที่ว่า ขุนค้อนต้อนได้ครับ คู่ที่ 2 ของเราครับ เตะเวลาตี 2อยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกัน ระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับไบรตัน เจ้าบ้านเชฟฟิลด์ครับ ต้องบอกว่าเตรียมเก็บข้าวของไปเล่นแชมเปี้ยนชิพเรียบร้อยแล้วครับ ยังคงเดินหน้าแจกแต้มอย่างต่อเนื่องฮะ แพ้มา 6 นัดติดต่อกัน พร้อมประเคนแต้มให้กับทุกทีมที่เจอฮะ ทางฝั่งทีมเยือนไบรตันครับ แม้จะไม่ชนะใครมา 3 เกม แต่เป็นการเจอกับทีมใหญ่ทั้งหมดนะ แพ้แมนยู เสมอเอเวอร์ตัน และนัดล่าสุดครับ เหลือ 10 คน แต่ก็ยังยันเสมอเชลซีมาได้ครับ การเล่นถือว่ายังมีทรงกว่าเชฟฟิลด์อยู่เยอะฮะ เพราะฉะนั้นครับ ผมขอฟันธงที่ว่า ไบรตันฝันหวานครับ คู่สุดท้ายของเราครับ อยู่ในศึกลาลิก้าของสเปน เตะเวลาตี 2ระหว่างเรอัลมาดริดพบกับเรอัลเบติส เจ้าบ้านราชันชุดขาวครับ ช่วงหลังถือว่ากลับมาอยู่ในมาตรฐานที่ดีของตัวเองได้แล้วครับ โดยไม่แพ้ใครมา 16 เกมในทุกรายการ และเป็นการชนะได้ถึง 12 เกม ตอนนี้มีคะแนนตามหลังจ่าฝูงแอตเลติโกมาดริดอยู่ 3 คะแนน ถือว่าโอกาสลุ้นแชมป์ยังคงเปิดกว้างอยู่ครับ ทางฝั่งทีมเยือนเบติสฮะอยู่อันดับ 7 ของตารางในเวลานี้ ลุ้นพื้นที่ยูโรป้าอย่างเต็มตัว ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดครับ ยังไม่แพ้ใครก็จริงฮะ แต่เป็นการเสมอถึง 4 เกม นัดนี้ครับ ต้องมาเจองานหนักอย่างมาดริดฮะ คิดว่าน่าจะผ่านยากๆฮะ เพราะฉะนั้นครับ ผมจึงขอฟันธงที่ว่า ชุดขาว สาวหมัดครับ
วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย